โอเคไหมแอปเปิลเป็นลูกสีแดง เป็นลูกสีแดงครับแอปเปิล เปิดมาอีกหน้านึง มีอะไรบ้าง เชอร์รี่ก่อนลูกเชอร์รี่ก่อนเนาะ เชอร์รี่นะ อันนี้เรียกเชอร์รี่นะ เชอร์รี่ เชอร์รี่จักกะจี้หัวใจ เชอร์รี่จักกะจี้หัวใจไหมลูก อันนี้ banana banana ไม่ใช่กล้วยก่อนลูกกล้วยก่อน กล้วยก่อนนะ กล้วยก่อนกล้วยเป็นสีเหลืองนะลูกนะ กล้วยเป็นสีเหลืองลิงกุมภาวาเราชอบกินกล้วยนะลูกไปอีก ปึ๊บองุ่นองุ่นมีเสียง องุ่นมีเสียง นั่นไงองุ่น องุ่นแล้วอะไรอีก อ๋ออยากกินองุ่นละ อยากกินองุ่นละ หืมหืม หืมโอ้ย เฮ้ยลุกขึ้นมากินแตงโมกินแตงโมกินแตงโมก่อนลูกอันนี้คือแตงโม แตงโมนะแตงโมข้างนอกสีเขียว ข้างนอกสีเขียวครับ ปึ๊บ ข้างในสีแดงมีเมล็ดสีดำๆด้วยลูกมีเสียงด้วย นั่นไงแตงโม นี่ไงลูกอันนี้คือป้าเป็ดลูก <laughs> ป้าเป็ดครับ เห็นไหมป้าเป็ดละ ป้าเป็ดน้อย มีป้าเป็ดน้อยแล้วก็มีพี่เต่าลูก พี่เต่าไม่ใช่พี่เต๋านะลูกนี่พี่เต่า เต่ามันมีสี่ขาไหมลูก เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ <laughs> มีอะไรอีกมีพี่ลิงจ๋อเนี่ยไอตัวนี้แหละกินกล้วยลูก เนี่ยลูก น้ำเงิน น้ำเงินดูไอ้ลิงจ๋อนี่แหละ พี่ลิงจ๋อเนี่ยแหละมันกินกล้วยไหมลูก ลิงจ๋อกินกล้วยกินกล้วยอย่างอร่อยอร่อยเลยไหมลูก <laughs> ลิงจ๋อกินกล้วยอย่างอร่อยอร่อยเลย ป้าทำให้น้ำเงินนะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ลูก ป้าต้องนึกถึงความปลอดภัยมากกว่านี้ เนี่ยพวกเหลี่ยมพวกนี้มันต้องลบคมอ่ะลูก เดี๋ยวป้าทำให้ใหม่ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับมัมมัมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปแล้ว